มาแล้วเลยเนาะทุกคนเป็นอะไรผ่านอยูวัวหน้าตานี่ดึงขึ้นไม่เ,ออเห็นน้ำเจาะมีที่ออกมาเลยต้องเห็ดมือเข่าแบบนี้ด้วทุกคนมานน้ำมันน้องนุ่นเนะาะหาไครอยากกินเลยทักหาวัาเ,วาเ,าเปิดวัวเปิดสีแนะนำเปิดเปิดช่องว่ะตอนนี้เฮาก็เจีย๊ยกกำลังเจียวเนะาะ ยินดีต้อนรับเข้าวซูซองเซปเปอร์นะทุกคน,มนเ,ปเ,ปมเ,เมนีูเซเปอร์ใช่ไมเห็ดเมนูเด็ดวันนี้คือข้าวเปียกปูพอดีว่าได้ชิ้นปูมานําำมันนองนุ่นเนาะขาใครอยากกินเลยทักหาบวเปอร์ว่เปอร์สิแนะนําให้เด้อนนองนุ่นปูจากนองนุ่นเขาสั่งมาจากเวียดนานเมเลยม,มันปูชิ้นเป็นลูกชิ้นย่อนะลูกชิ้นลูกชิ้นปูนี่แหละนะตัวนี้ ได้มาจากห้าง CP Seno อันกี้กะเส้นกะ CP Seno ทุกคนถ้าใครอยากกินกะเซิร์ชก็ได้ CP Seno ก็จะขึ้นดอกหรือว่าสรงท้ามาเปอร์ปรเปอร์ชิบอกเมนูขาเปียกปูสูตรเซปเปอร์เดี๋ยวมาเบิ่งนกันกันทุกคนจะเป็นอะไรไข่หมูกระดูกหมูนี่ขามหมูเออเขาเห็นด้ำสูปมันมเดี๋ยวมาเบิ่งนกกันทุกคน สีออกเป็นหน้าตาแบบใด,ดมาติดตามกันเลยทุกคนไปนี่มีฮ่าเช้าในมาทอดทุกคนในยังไงอ่าคือรับตัวน,นี้แหละมันเนะสียแตสีสีมันงามเลยกับลายกาหอมคนเวียดเอิร์ดยังก็หักเดียวหักเดียวหักเดียวอืมหักเตียว,เด,ยวเดี๋ยวเดใส่เปิ้ลใส่ลงในเบิร์เด้อ เอพอมาเทานี้ค่ะีวว่าขั้นท้าจะเอาออกก็ได้เทุกคนเส่ออกให้ทุกคนน้ำมันกิเลงเออทันี้ทอดันอ๋อมันเป็นเม็ดใช่ไหมเฮ้ยมันเป็นเม็ดเลย ผมใบมันมัเปลือยเปบ่าเปลือยมันจะสีเป็นตอนโอ้โหยังทุกคนน้ำมันแดงแหละน้ำมันสีงาม สักออกท่านใช้เ่อยากตักก็ได้ได้บมเป็นยังทุกคนเราเบียร์ตักออกก็ได้ใช้ตักออกก็ได้สีดแรงงามเลยเนาะสีดแรงงามนะเลยนัหนเองไปเลยดูสีสันมันงเ้กระเทียมมากกว่ากระเทียมหอบไหแล้วบ่เบ้เดี๋ยวเอามาใส่กระเทียมลงเด้นทุกคนออ คนเห็ดตันได้เลยนะตอนนี้เนี่ยกินมันหอมมากขันแลนอยู่จอหนังไกินเนาะแต่เราสิ่งที่เจอก็คือตีนหมู บดเครื่งขันจนมันเกาะเลยทุกคนพอแต่มันหอมน้อยหนึ่งเนาะก็ใส่ลงเลยสามโมงแลบอกทีมันจะงามทุกคนขาเปียกผูทุกคนเลยเผ็ดมาจากทีต่างต่างจากอันาข่าเปียกอื่นเมน่งตั้งหน่อยนะทุกคนเพราะอยากเอาหน้ากระดูกโผยกระดูกยังเผ็ดอะไรทุกคนแต่อันนี้หมักส่วนโต เบเปิร์มาส่วนตัวเลยคือตีนจอกหมูมันเส็ดไงเนื้อสิบกุ้งเลยทุกคนต้มกระเช้าใส่เกลือเลยใส่รสเกลือทำมี้จะใส่รสประมาณบวงหนึ่งบวงตักกินเรายังเอาไปใส่น้ำด้ยเนาะน้ำป้าก็ใส่กระโดดก็ได้ประมาณสองบวงตะกินได้เพราะว่าเขาเจ็บเป็นน้ำสุกเด็ก บวงบวงจ้องดึงบวงมันะกินกับิประมัณตีหาบวงะกินอยู่หลยมัปานี่เป็นงัวเนาะเข็เ็มฉนเข็นหน่อยจะลายจะลายย้ำเด้อเจเปอร์บริบริ้าตัวนี่งเจ็บเป็นน้ำซุปตั่นน้ำซุปหมอยา่ได้เจเปอร์เ็เปียกคูเลยิชต่างจะเปียกอะไรได้นึง ติดไทยเฮงหอมติดไทยคือาังตางน้ำน้งตางกะใส่ประมาณบวงหนึ่งบวงตักกินจะเขาเปียกอันห้าาเห็ดดีสไลา,เา์เ้ามวจะปรุงตืมเองอยู่แล้วแต่ว่าเ,าเห็ดเราจะสั่งกลมกล่อมตัวนี้เป็นส่วนท้าเเห็ดน้ำซุปนะทุกคนจะขาเท้าไปเลย ตอนต่อไปทุกคนเฮาก็ขลุญไปเรื่อยๆจนนั่นพั่จนนั่นตีนหมูมันนั่นน่ะเนาะทุกคนมันหมหรือว่ามันเิมสุกเิมๆนะเดี๋ยวเฮาก็สิเอามาลงน้ําสุกเลยที่เฮาจะเียมเฮ็ดเนาะหม้อใหญ่เเป็นนุ้เด้อทุกคนครับรบัดเดียวนั่นเลยเป็นนุ้เลยได้ทุกคนยาม ใส่อะไนะในซีอิ๊วมาซีอิ๊วเหลืองเข่าหมูน้ำนัวน,นี่ค่ะขึ้นมันนี่น้ำมันหมูที่เอาเห็ดเขียบหมูมาอ่ะทุกคนยาน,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 น้ำมันหมูมาเห็ดแห้งหอมครับทุกคนนี่น้ำมันหมูมาใสา่ มาชิมาผัดปูไข่บอกเส็นสเปคขวานตัเส้นนะสวยงามหกดี่ยนะือกช่าบอกมันโตเก็ใส่กระปุนทำหมูเดกเป็นน้องเดียร์นี่เลยสีงาม มนกเือค่ก็ตัดออไา้มหมไม่าห้ยืาินยืด่ากินตุ้น,นอ,ะะอ่อนะะาะะะะหา, <c oughs> หามัเห็ดแบบเก่าเลยตักอ,ออกใหเยียตักออ,ออกก็ใส่นี่แหละใงนะตเก่ามันไแห้ง ผลเอกน้เจอรจอก็คือเนื้อปูใส่อของงานมาใส่ลง,ลงเลย,เ,ลยอเออตาง่างกันแข็งเนาะเขาจะาทางเกลือเลยเราเสกแข็งใหม่ไปต้องคลินอะอเวลาเวลาก็เต็ กินมาปูงห่งเนาะเกลือแล้วเนาะปูปต่อป้าคืออะไรนวัวเนือปูนี่ใบรักใส่ด้วหรือส่ใส่หมอเลยใส่ใส่ใส่น้ำใส่หม,อมอ้อนล้วก็ หอมมากทุกคนเต่ไซบอว์มาดนเมนน้อยน้ำเอยนงซอสหอยน้อยน้อยอืมเด็เปื่มากชอบ ปูนุ่นๆเลยนะนี่เอาสิตักใส่น้ำซุปน้ำจัดประมาณจองหนึ่งนะทุกคนจองหนึ่งจะพาสองจองนะทุกคนน้ำมันได้ใส่เอาชีตักน้ำเป็นน้ำซุปเนาะตัวน้ำมันจะเข้มข้นแหล้็หอมปูน้ำเนาะส่วนตัวนี้เฮอเชียไว้ตกแต่งหน้าถ้วยเนาะใส่กินในถ้วยภายถวยมันหนึ่งตันอ่าเก๋พอมันก็จะมีน้ำในน้ำสุปน้ำเหลือกันใน Là này thoải đây này nhé, cái này hào chi mà xay à, bơm ực nè tất cả, bơm ực kia hào bìng vậy, để nó hầm, xay nước súp tất cả, súp sepper nhé, bơm ực hèn, bơm ực hèn, hào bìng này cả, xay bơm ực kia kèm biển, kèm lẩu, kèm miên, xay để nước súp นี่ยังหอมไม่พอเหรอโอท้ายเนี่ยช่วยสุดยอดเลยนะเ<ม>ติมความหอมให้น้ำสุกนี่แม่ปลาหมึกน้าแหน่กระโดดลงด้วยกระโดดเหมือนกันอะไระเละ่

เลยมีนน่วออมา,มาเลยเอาเห็ดมือเขอ่าไปนี่ได้ทุกคนเอาเห็ดมือไปนี่เนี่ยเสียงเสียงปากห้าตัวเห็ดมือเขอ่าเอาเล็ออบเข้าใน,ในมาอันนี้เข้าในคันบ่เป็นเซฟทีเห็ดบ่ได้ได้เห็ดไว้ยเป็นเนี่ย โคดสปีดของไวนี่มันไวกดกะอสั so ้งก really so ็ไ so ด้สรงก็ไ so ด้สร้างก็ได้เมีมีสงคมอมีสองมซอนก็ได้เจียเปิลมักซอยกเจียป์เิลชโน่ตอนนี้เากเจียกาะังเจียวเนาะกะชีได้เลยนะทุกคนเจียวกินเองแล้วเนาะศสกไทยร้ายสำหกระชได้แล้วก็หอมอีก ียวบ่กินหมด้นะทุกคนตอนนี้เอาซีเอาอันลูกชิ้นปูหรือว่ามันปูลงนะทุกคนน,กนี่มันจะยังบกเบี้ยวคกับเลยเช็ดบนเลยอืมเหตุอะไรลูกชิน้นลูกชิ้นมันปูตัวน,นี้ซื้ออยู่ซีพีเด้อทุกคนเด้อประยัด อันเห็ดคือซเซเปอร์หรือไปเอาโรดอยู่ซีพีเชโนหรือว่อาสาขาสวรรค์เนึ่งกันมีลงเขาไปซื้อเบอร์นาอนี่เขาซื้อยูซีโนอ๋อมันหอนี่เริ่มลอยขึ้นมาเลยนะมันสุกมันลอยขึ้นมาน ดยใกล้กจะเส่ยมากอืมม mm. ันสุกแลมันก็จะฟูขึ้นมาเนะอือกันเบุกคน ໂຕເພິ່ນວ່າຍິມສົບວ່ານະເຮົາກະດ âng ັນຊິເອົາປຽກຕົ້ມນໍເຮັດເຮັດເທື່ອໃດແລະກະເຮັດເທື່ອໃດເຮັດກິນເທົ່ານັ້ນຫບໍດຕົ້ມາດຽວ ทุกคนเด้อเธออะไรกินเท่านั้นนะนเธอละถวยียไงจะเปิดหอมเจียวหอาหวเลยอืมจัดเออจัดอะไรกอนคนนี้นเอาบวงใค่ไหนหมูสามชั้น อ่าแล้วอ่าแล้วเลยเนาะทุกคนเป็นังไรผ่านอยู่บวหน้า,นโโนาตานี่เเปรร์เห<า>็ดเองหน้าตาผ่านรสชาติก็ต้องผ่านทุกคนจะเพื่อมาเผ็ดหน่อแ,แ,แล้วก็ใส่เผ็ดน้ออ่าเะไรอะไพร้อมรับประทานเลยเนาะไปเอาไปกินด้วกันทุกคน เปิดสิมากินแลยวันนี้เรื่องขึ้นได้หนน้ำจอกมันจะไปเสียมเฮงไปเห็ดวะลูกสินปูใครอยากได้ลูกสินปูบอกเด้อ ที่บ,บอกพีก่กั๊นหั่นให้ cp ตัวหน้าบอลเก่าไซโตนตัวหน้าหั่นเบียบอลเก่าลูกสนมันปูแตมเแหงแฉมแหงแล้วทุกคนขอโตกินข่าวก่อนน้องบันน้แล้วซีรีวิวคลิปใหม่ให้ Bang Ging. Masih si Mana mana. boleh? จะเมืองก็มากินน้ำเนาะจะเมืองอันสปอกลมา,มาโอเครับเซอร์นี่ไงปี่ครับปิดห่านมากินเลยเมืองจะคลองห่านปีงไก่เซโนองปิดห่านมากินก่อนปิดห่านมากินเนาะกินซีมือมมเซเปอร์ใด้บัตรนี้ใด้กินกินก่อนได้ทุกคนได้บัตรนี้เวลาถ่ายแล้วม,มากินกันแล้วเร็วเมนถวยเมนบวงแล้วเมนถวยเมนบวงแล้วนี่กะสิขอปิดคลิปก่อน คลิปนี้กับโบมียังรายเชฟเปิดบนโซนห็ดอันกระเปียบปูฝากติดตามในเด้อทุกคนฝากกดไาลค์กดแชร์ให้ด้ยพบกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย